เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ป่าหญ้าคุณยายนะครับผม ที่จะให้มาตัดอ้อยตัดต้นหญ้านะครับผม ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาสัก 10 หอบนะครับ ได้แล้ว 10 แบกนะครับผม ก็เหลืออยู่ประมาณสักสามรถสี่รถนะ เต็มที่สี่รถเนาะ เต็มที่ก็สี่เที่ยว ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นู่นรถเรานะครับผม อยู่นู่น รถติดด้วยเด้อดิ รถติดด้วย ทำไงทีนี้ รถลงผิดที่ผิดทาง <laughs> ลงทุ่งนาแล้ว พนักงานแบกก็มาแล้ว ตัดเสร็จก็ช่วยกันแบก ตัดเสร็จก็ช่วยกันแบกนะครับผม มันไกลหน่อย ไกลก็คนละสองเที่ยวสามเที่ยวก็น่าจะหมด คนละสองเที่ยวนะ โดยเฉลี่ยก็หมดนะครับ ปัญหารถติดเลยครับ ทำไงทีนี้ ปัญหารถติด <laughs> ถ้าขึ้นไม่ได้ ดิ้นไม่ออกจริงๆ ก็เจรี่แล้วมาช่วยเด้อ เจ้าของคนกิน <laughs> ใครกินมาช่วยเด้อตัวนี้ แบกกันไปนะครับผม เหลืออยู่สี่นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะแบกไปขึ้นรถนะครับผม โอเคนะครับ
กดแล้ว กดแล้ว ไปเส ไปเส ผ่านแน่ ผ่านแน่ เยี่ยม เยี่ยม ติดละ
โอเคนะครับ เฮ้ย โอเคนะครับผม ในที่สุดเราก็ขึ้นมาได้ ไม่ถึงมือเชอรี่นะครับ ผ่านไปอีกวันนะครับ ขอบคุณนะครับ อีแดง <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่วันนี้พาให้ขึ้นมาอย่างง่ายดายนะครับ รถพอเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปก็จะอาจจะขึ้นไม่ได้นะครับ โอเคครับผม กลับไปหาเชอรี่กัน ครับผม ครับผม มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ โชคดีนะครับผม ขึ้นจากตรงนั้นได้นะครับ เรียบร้อย ได้มาเรียบร้อยแล้วอาหารเชอรี่นะครับผม จากคอมมิวนิสต์ ยานิเปีย ก้านปาล์มนะครับ เดี๋ยวตอน บ่ายก็ไปเพิ่มเติมก้านปาล์มมานะครับผมตุนไว้ตุนไว้นะครับผมช่วงนี้มีโอกาสก็ ตุนไว้ตุนไว้เลยโอ้ยอะไรเนาะเชอรี่เอ้ย ก้อนทองทำไมชุดใหญ่เท่านอนี่ เดี๋ยวไก่เขี่ยอีกแล้ว โอ้กินหมดเลยเนาะเหลือแต่ใบแห้งเนาะ เหลือแต่ใบแห้งเนาะ <laughs> แต่งตัวเดินแต่เช้าเลย วันนี้ได้หลายงานอยู่ ได้หลายงานอยู่เด้อ นึกว่าจะได้ไปใช้แรงงานไปลากมาแล้วนะรถวันนี้ โอเคยังได้ พอใส่น้ำหนักลงไปก็จะดันได้ <laughs> ครับผม เดี๋ยวรอ ตอนบ่ายฮะจะไป หา การปาล์มมาเพิ่มเติมนะครับผม โอเคครับ มารอบบ่ายครับผมแม่ มาเก็บก้านปาล์มให้เชอรี่เจอฝน ติดฝนมืดตึ๊บเลยนะครับติดฝน เมื่อเช้าก็รถติด <laughs> บ่ายมาติดฝนนี่แหละมาไกลมาไกลวันนี้ เก็บไว้ตุนไว้ก่อนนะครับโอ้ทางบ้านอีกแน่นอน เอามาทิ้งตรงนี้นะครับผม ก้านปาล์มตั้งไม้หลายอย่างหลายชนิดกินได้นะครับตั้งกินได้ เจอฝนติดฝนแล้วนี่ ติดฝน ไป มาถึงบ้านเราทำไมฝนไม่มีน้ำไม่มีฝน ฝนตรงที่เราเอาเก็บ ก้านปาล์ม เปียกหมดเด้อนี่ไม่มีฝนเลยครับผมไม่มีน้ำ ฝนก็ไหลๆพ่อเปียกเลย ผ่านบ้านหนองม่วงตกจากบ้านหนองม่วงไปนู่น โนนไพร หนองม่วงโนนไพรโอ้ เครื่องตัดหญ้าก็ออกเงานำ ไป โอ้ข้าวตัวนี้แดงแล้ว <laughs> ฝนมากับพอล่อๆ ครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันปาล์มต้นหมากต้นหมากแก่ ทั้งต้นเลยนะครับผม นี่เปีย นี่ต้นกล้วยเหลือสองต้นต้นหมากเชอรี่เปิดก่อนเลยนะครับผม กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ หยิบก่อนเลย กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ นี่น่าช้างป่าเวลาลงมา ในโรงแรมในรีสอร์ทชอบกินต้นพวกนี้นะ ยืนกินแบบสบายใจเลยเนาะ ขาหลังขาหลัง action กินไปแช่เท้าไปโหคุณนาย อร่อยไหมคุณนายของชอบคุณนาย เมื่อก่อนตอนอยู่เขาใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับผมคือ ถ้าพวกช้างป่าเข้าตามโรงแรมตามรีสอร์ทเนี่ย มันจะพังต้นพวกต้นหมากพวกนี้แล้ว ทางโรงแรมเขาก็ตัดทิ้งแล้วก็เอามาส่งให้เรานะครับเอามาส่งให้ช้างบ้านเนี่ย ช้างบ้านก็จะได้อานิสงส์ตัวนี้แหละครับผม หรือไม่ก็เราไปเอามาก็จะบอกให้ไปบางบ้านเข้าไปตรงไหนเขาว่า ไปเคลียร์ให้น้อย <laughs> ช้างบ้านเราก็ได้กิน เก็บเคลียร์พื้นที่ให้นะ ทำความสะอาดตัดออกให้หมด ช้างป่าเข้ามาก็จะ สวนกล้วยบ้างสวนนี่บ้าง เราก็จะตามเคลียร์ให้นะครับ ต้นแก่ๆเนี่ยยิ่งมันนะครับผมตัด ศอก ช้างก็จะเหยียบบะเชือกไหนฟันแข็งแรงก็ ใส่ปากกัดโป๊ะเลยนะครับ อร่อย <laughs> ชอบ เชอรี่ได้ กินได้ทั้งแช่เลยที่นี่ มีกินแช่เท้ามาถึงบ้านไม่มีฝนด้วยซ้ำที่ไปเอา เก็บ ก้านปาล์มฝนอย่างหนักนะฮะ คิดว่ามาทางนี้จะมาได้ไหมมาได้ 2-3 กิโลหมดฝนแล้ว ถึงบ้านไม่มีฝนด้วยซ้ำนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวขึ้นขาหลังแช่ หลังอีกแล้ว โอ้โยนให้ โอ้โห โยนให้อีกท่อนหนึ่งนะฮะ กัดทั้งท่อนเลยนะครับ หินใหญ่เลย อือหือ ฟันแข็งแรงทุกอย่างก็แข็งแรงสมบูรณ์ ถ้าฟันไม่มีก็จบฟันไม่ดี อยากกินอะไรที่ แข็งๆก็กินไม่ได้ กินได้แต่ของเหลว <laughs> โอเคครับผมแม่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ